เสริมดวงเสริมราศีเพิ่มบารมีต้อง A อมูเลตคิดถึงชุดยูนิฟอร์ม คิดถึงรัตนบดินทร์กาเมนต์ คอมมานโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำคลาริเทคเสน่ห์รถเสน่ห์คุณ ภายใน 10 วัน
ครับ
10 วันเท่านั้นนะเสียชีวิตถึง 3 คนด้วยกัน ความสงสัยของเจ้าของบ้านเกิดจากการถอนศาล แต่เขาสื่อสารกับเราได้ไหม
ไม่ได้
ตอนนี้ อะไรนะ
ไม่ได้
ได้แค่ทำท่าชี้ไปชี้มาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ได้แค่บอกครับ
สิ่งที่ทำให้3 คนเสียชีวิต คุณเห็นใครครับ
เมื่อกี้แอบเห็นคุณยายเป็นผู้หญิงแก่ดูท้วม
อ่าฮะ
ยืนอยู่ตรงน
คุณยายีแก่ท้วม
้
มีลักษณะไงครับคุณบอกสิ เกิดอะไรขึ้น
มีไข่ มีหัวหมู มีผลไม้
ใครบอกมาครับ
ท่าน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ศาลายา
ครับผม
อยู่ศาลายานี่ใกล้บ้านอาจารย์เต้มากเราอยู่กันที่บ้าน
ครับผม
อาหาร
อาหารศรีสุวรรณภายใน10
อาหาร
วัน
ครับ
10 วันเท่านั้นนะเสียชีวิตถึง3 คนด้วยกัน
อืม
แล้ว10 วันนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยความสงสัยของเจ้าของบ้านเกิดจากการถอนศาล
ศาลพระภูมิ
ซึ่งศาลเนี่ยทั้งหมดที่มีอยู่ในบริเวณบ้านแห่งนี้เนี่ยมีทั้งหมดเกือบ10 ศาลด้วยกัน
โอ้โห
ใช่ครับ
ถอนทิ้งหมดเลย
เดี๋ยวคือ10ศาลก็มีมาตั้งแต่แรกหรือว่า
มีมาตั้งแต่แรกครับ
อืม
แต่ถูกถอนทิ้งหมดเลย แล้วเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเพราะการถอนนี้หรือเปล่าทำให้เขา เกิดการเสียชีวิตขึ้น อันนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยกับเจ้าของบ้านนะก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับผม
ขอขอบคุณเอมูเลตครับ
เครื่องรางของขลังนะฮะที่เขาว่าของเขาสายขาวนะ
ใช่เลยค่ะ
ครับ
นึกถึงเอ Amulet เลยคุณออฟนี่ไปจับจองมาแล้ว
ใช่
กอง
เรียบร้อย
สดสดร้อนร้อน
เลย
ลองเข้าไปติดตามได้เลยนะเขามีราคาแบบ699 799 899 999
ๆมีหมด
โอ้จับต้องได้อือหือ
ไม่ถึงพันเอางี้ดีกว่า แต่ถ้าคุณจะเอา option ที่มันใหญ่กว่านั้นอันนั้นก็แล้วแต่คุณ
อืม ค่ะ
เขาก็จะมีเป็น step ให้เลือกไป
อ่าฮะ ใช่ลองเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เพจ A Amulet ครับผม
ขอขอบคุณรัตนบดินทร์การเมนต์ครับ
ชุดยูนิฟอร์มนึกถึงรัตนบดินทร์การเมนต์ครับยืนหนึ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
ครับผม
ขอบพระคุณนะคะ
ใช่ครับ
คุณมีอะไรบ้างคุณขายของหน่อยสิ
เรามีทุกอย่างเลยค่ะที่เกี่ยวกับยูนิฟอร์มนะคะสำหรับแม่บ้านคนขับรถหรือว่าจะเป็นพนักงานฝ่ายผลิตพนักงานในออฟฟิศบริษัทห้างร้านองค์กรทั้
อืม
รัฐและรัฐวิสาหกิจนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ ครบวงจรจริงๆค่ะ
อ่าฮะ
ครบวงจร
บอกเลยนะฮะจะมา100ตัวพันตัวหมื่นตัวแสนตัวเราผลิตได้หมดเลยนะฮะลองเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเลยนะที่เพจรัตนบดินทร์การเมนต์ครับผม
รับหมดจริงๆ ขอขอบคุณเครื่องดื่มชูกำลังตราคอมมานโดค่ะ
เครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดนะฮะมีกรดอะมิโนไลซีนทอรีนที่จะเป็นต่อร่างกาย B6 และ B12 นะ
ว้าว
และสามารถหาซื้อได้ทั่วประเทศแล้วตอนนี้
ใช่เลย
ว้าว
ที่สำคัญตอนนี้นี่เขามี TikTok Challenge
อ่ะ
อ๋อ ทำยังไงพี่เจทำยังไง
ถือคอมมานโดแล้วก็เต้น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 หรือว่าจะทำอะไรก็ได้
ถ่าย TikTok
อ่าฮะ
ใช่
ถูกใจรับไปเลย 1,000 บาทตอนนี้นะฮะสั่งซื้อทางไปรษณีย์ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ทั้งออนไลน์ในไทยแลนด์โพสต์มาร์ทติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่ Facebook Commando Energy Drink Thailand Commando ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ
ขอขอบคุณ Caritech เสน่ห์รถเสน่ห์คุณครับ
Zoom X by Caritech นะฮะผมบอกเลยว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์
อืม
ครับผม
ภายนอกและภายในช่วงนี้หน้าฝนควรจะใช้อย่างยิ่งไม่ว่าคุณจะ
และภายใน
ใช่ครับ
เคลือบรถไม่ว่าคุณจะขัดเบาะไม่ว่าคุณจะหาน้ำยาเคลือบกระจกแล้วตอนนี้เขาออกน้องใหม่ครับแบรนด์ชื่อว่าแครี่สเปรย์น้ำหอมปรับอากาศช่วยดับกลิ่นอับกลิ่นไม่พึง
ใช่ ครับ
ไม่พึงประสงค์
ประสงค์
ประสงค์
ให้ความหอมมีอยู่3กลิ่นด้วยกันซื้อได้เลยที่โลตัสทุกสาขา
อ่า
ขา
โอ้โห
เข้าห้างแล้วเข้าห้าง
เข้าไปติดตาม
เยี่ยม
แล้ว
รายละเอียดได้ที่ไหนครับ
มาก ที่ Line ID @caritech หรือว่า www.caritech.net ครับ
อย่าลืมเข้าไปนะจ๊ะโอเคพร้อมหรือยังเอ่ยก่อนที่เจ้าของร้านจะมาเจ้าของบ้านจะมาเนี่ยคุณรู้สึกอะไรบ้าง
ครับผม ครับ ก็เหมือนเรามาถิ่นของเราเองแล้วที่นี่เป็น item หนึ่งตั้งแต่อดีตที่ผมอยู่ที่นี่มา
คือ
คือเป็นอะไรที่แบบ
แลนด์มาร์กอย่างเงี้ย
แลนด์มาร์คที่ผมไม่กล้ามาปะทะเพราะค่อนข้างเป็นพื้นที่เก่าในระดับหนึ่ง
นี่ผมไม่รู้นะว่าเป็นพื้นที่เก่าในระดับไหนนะและไปสำคัญยังไง
ครับ ครับผม
เดี๋ยวค่อยๆเฉลยกันอีกทีหนึ่งนะฮะพูดมาขนาดนี้แล้วนะเชิญพี่แอนดีกว่าเจ้าของเรื่องครับ
ครับ ครับผม ได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่แอนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
เชิญอยู่ตรง
ครับ
ะ
กลางเลยครับพี่แอน
แม่เขาจะเชื่อเรื่องทางนี้มากมากมากคือใครว่าดีใครว่าดีอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้าก็จะมีศาลพระพรหมเหมือนกันศาลพระพรหมศาลพระภูมิแล้วก็ตายายแล้วก็มีแม่นางไม้แล้วก็ยังมีเป็นท่อนไม้อ่ะสอง เป็นตออ่ะเหมือนเป็นตอไม้อ่ะสองตอแล้วก็พอดี แบบว่ามันเกิดปัญหาหลายอย่าง ก็เลยลองติดต่อ ให้แบบว่าช่วยมาดูว่า มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าธุรกิจมันแย่แย่มากๆเขาทำเหมือนว่าให้ถอนอ่ะเขาถอน แล้วก็ให้เราอ่ะเอาออกให้หมด ก็คือถอนทั้งหมด เอาออกหมด มันดีขึ้นน่ะต้องเรียกว่าดีขึ้น
เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากนั้นทำไมต้องเรียกพวกเรามาเกิดอะไรขึ้น
ที่เรียกมาเพราะว่าแม่ตั้งศาลอีก
ตั้งใหม่อีก
ตั้งใหม่อีก <laughs> ก็ตั้งศาลอีกก็ทีเนี้ยเป็นศาลพระพรหมกับศาลตายาย มีแม่คนแรกแต่แม่เป็นตรวจเจอคนสุดท้าย ที่เป็นที่ติดเชื้ออาผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็ต่อว่าแบบ ถ้าดีจริงถ้ามีจริงอ่ะทำไมไม่คุ้มครองพวกเราอ่ะทำไมไม่คุ้มครองอย่างน้อยก็คือแม่พี่อย่างเงี้ยทั้งที่แม่พี่เป็นคนแบบเชิญมาเป็นคนที่แบบอะไรมาแต่กลับกลายเป็นคนที่เสียชีวิตคนแรกโดยที่แบบเขาไม่มีโรคประจำตัว
เกิดอะไรขึ้นกับที่บ้านหลังนี้
ก็เสียคุณแม่เสียคุณย่า
เสียคุณแม่เสียคุณย่า
แล้วก็ ใช่แล้วก็อาสะใภ้
และ คุณอา
ใช่
ภายใน10วัน
10 วัน
คนแรกเสียชีวิตวันที่อะไหรครับ
1ค่ะ
1สิงหา
ใช่
คนที่2
7 สิงหา
7สิงหาคนที่3
10 สิงหา
10สิงหา
10 วัน
10 วัน
10 วัน
ใช่
10วัน
โหทำไม่ทันเลย
อ่าฮะ
ทำไม่ทัน
แล้วที่นี่ มีเรื่องของการถอนศาล
ใช่
ต่างๆทั้งหมดไม่ว่าศาลอะไรต่างๆทั้งหมด
ทุกศาล
ทุกศาลประมาณกี่ศาลครับ
ก็ ถ้าเรียกว่าศาลนะประมาณ7แต่เราก็มีติจู้อีก2
ตีจู้อีก2ศาล7ตีจู้2
ทำไมศาลถึงเยอะขนาดนั้น
ตั้งได้
ทำไมถึงเยอะอย่างนี้ถามก่อน
คือมีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แอร์รู้ละ
ทำไมถึงเยอะครับ
แม่เอามา
แม่เป็นสายมูจ๋าเลย
แอร์ว่านะมีคนแนะนำ
ใช่ ใช
ว่าเหมือ่นกับมีใครขอรับตั้งศาลให้เขาสิจะได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นแน่ๆเลย
อ่าฮะ
ใช่
หลังจากนั้นเราก็ถอนศาลทั้งหมด
ใช่
พอถอนศาลทั้งหมดทุกคนก็โอเคชีวิตดีขึ้นปกติแต่อยู่ๆครับ
ดีขึ้น สบายใจขึ้น
ข้างหลังเราก็โผล่ขึ้นมาปึ้ง
ค่ะ
ก็คือมีรายการหนึ่งเคยมาถ่ายทำแล้ว
ค่ะ
และแนะนำทุกอย่างดีหมดแล้วทุกอย่างชีวิตดีหมดแล้วแต่
เริ่มดี
ฝืนสิ่งที่เขาแนะนำเอางี้ดีกว่าซึ่งผมบอกเลยนะว่าในรายการ The Sixth Sense เนี่ยก็มีหลายคนที่เราไปแก้ให้แล้วก็ฝืนคำแนะนำเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ ก็ตั้งวันที่11 มิถุนา
11 มิถุนาผ่านไป1เดือนกว่าๆเสียชีวิตรวดทั้ง3คนสิ่งที่อาจารย์เต้พูดว่ามีเรื่อง
ใช่
อาถรรพ์
อาถรรพ์อะไรบางอย่างในบริเวณแห่งนี้คุณก็ยังไม่รู้เรื่อง
ใดๆ
ไม่รู้
ถ้างั้นอย่างนี้ครับพอจะบอกได้ไหมเรื่องอาถรรพ์เนี่ยคืออะไร
รู้บ้างแต่ว่าไม่ได้คิดว่าแบบว่าก็คือคิดว่าถ้าทำดีอ่ะท่านก็ปกปัก
ก็ต้องปกป้องคุ้มครอง
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่เก่า
อ่าฮะ
เนื่องจากแถวนี้เป็นพื้นที่เก่า หนึ่งเป็นพื้นที่อาถรรพ์เป็นพื้นที่ที่มีเจ้าที่ที่แรง
อ่า ครับ
เจ้าที่ที่เจ๋ง เพราะฉะนั้นคือสามารถคุ้มครองบริเวณนี้แล้วก็ พวกสิ่งอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็เคลียร์ออกตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือน ที่คุ้มครองกับแอเรียเนี้ยอยู่แล้ว
ครับ
แต่คราวนี้พอนะวันนี้มาคือแบบผมเลี้ยวรถเข้ามาคือแบบเฮ้ยเข้ามาถูกปะวะ
เพราะเปลี่ยนไปมาก
เปลี่ยนไปมากขึ้นมันกลับกลายเป็น ไม่มีอะไรที่แบบ มาโปรเทค ในบริเวณนี้
โปรเทคบริเวณนี้เลย
คือมันโล่ง
ใช่
เปิดโล่ง
ไปหมดเลย
มันโล่งไปหมดเลย
เปิดทุกอย่างโล่งละฮะคราวนี้เราหันกลับไปดูสิ มาถึงเนี่ยสิ่งที่ทั้งสองคนฝั่งนี้ที่นั่งรถคันเดียวมากับผมนะ
ครับ
คุณออฟกับคุณแอร์คุณเจอ ผู้ชายแก่
ใช
อาแปะ
่
เป็นอาแปะ
เป็นผู้ชายแก่เป็นคุณลุงอะไรแล้วก็
เป็นลักษณะอย่างแบบไหนครับ
เป็นผู้ชายแก่ตัวคล้ำๆผิวคล้ำ
ผิวคล้ำๆ
ผิวดำ
ๆอืม
อืม
แล้วก็ใส่ชุดขาวแต่ว่าเป็นขาวที่แบบมอมอหน่อย
อืม
ใช่
อืมแล้วก็
หัวล้าน
ใช่ตอนแรกเขาก็ไม่พูดอะไรนะก็พยายาม จะสื่อสาร
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เขาบอกมาก็คือเขาชี้มาที่ศาลอันนี้
ชี้มาที่ศาลนี้
ใช่
อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องศาลเลยนะตอนที่ผมมาถึง
เออใช่ ตอนนั้นเขาชี้มาที่ศาลนี้
แต่อาแปะเนี่ยพูดและเขาชี้มาไม่ได้พูดชี้มาที่ศาลเลย
ชี้มาที่ศาลนี้ใช่
ก็ไม่รู้ว่าอะไรตอนนี้ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วตอนนั้นอ่ะคือตอนนั้นเห็นเลยว่าอยู่แบบอยู่หน้าเคาน์เตอร์เลยตอนแรกก็พยายามมองนึกว่าแบบเป็นเจ้าของร้าน <laughs> ยืนอยู่ข้างติโจ้ใช่
ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าตีจู้หรือเปล่าแต่เห็นผู้ชายคนนั้น
ถูก
ใช่
คือบริเวณด้านหน้านู้นเลยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่หน้า
ใช่
คราวนี้
เคาน์เตอร์เลย
มองตรงเลย
ผมถามหน่อยว่าตรงบริเวณเนี้ยที่ว่าเนี่ย เขาดูน่ากลัวหรือว่าดูแล้วเป็นเทพดูแล้วเป็นเจ้าที่หรือดูแล้วมันดูออกไหมพลังงานเขาอะ
คือเขาด้วยความที่ว่า มัน
ไม่ใช่ทั้งหมดอืม
ขมุกขมัวมากพี่เจใช่ค่ะ
ขมุกขมัว
คือมันไม่มีความเป็นออร่าออกมา
ใช่
อ่า
ชัดเจน
มันไม่มี
ฮะ
อะไรเงี้ย
ออร่า
แล้วก็เหมือนพลังเขาก็อ่อนมากเพราะว่าพอถาม
อ่าฮะ
อืม
ไปเขาก็ชี้มาแค่ที่ศาลอย่างเดียวแล้วมันไม่มี keyword ใดๆทั้งสิ้นนอกจากชี้มาที่นี่อย่างเดียวเลย
ชี้มาที่ศาลอย่างเดียว ไม่ ผมถามพี่แอน
ไม่มีมีแต่ว่าเขาเจอผู้หญิงใส่ชุดขาวอยู่ในห้อง
เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเผื่อเขาจะไปเจอเดี๋ยวว่ากันแต่ยังไม่มีใครพูดถึงผู้ชายลักษณะแบบนี้
นะ ไม่มีไม่
เดี๋ยวผมเก็บผู้ชายคนนี้ไว้ก่อนนะ คราวนี้ศาลตรงนี้ครับ การตั้งเอาลักษณะก่อน ถูกต้องไหมครับ
ตำแหน่งมันไม่ควรตั้ง
ทำไมถึงไม่ควรตั้งเอางี้ก่อน
คือถ้าเราดูเนี่ย โดยเบื้องต้นนะครับในลักษณะการตั้งศาลยิ่งโดยเฉพาะศาลพระพรหมเนี่ยอย่างน้อยเขาเรียกว่าต้องห่างวาหนึ่ง คือวาหนึ่งอ่ะก็ 2เมตรกว่าเนี่ยใช่ไม่ให้เงาบ้านทับเงาศาล2ต้องเดินรอบตัวศาลได้
อ่ะคือไม่ให้เงามันซ้อน
ได้
อืม
อันนี้ข้อ2และยิ่งกว่านั้นคือ ช่วงที่พี่มาตั้งเนี่ย ในตำแหน่งปีนี้เนี่ย
ตั้งปีไหนครับ
ปีนี้
ปีนี้เนี่ยเขาห้ามที่จะมีการก่อสร้างกระทบลงเสานู่นนี่นั่น
ปีนี้ ในทิศตะวันออก
ออก
อันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมได้ยินมานานมากแล้วเรื่องนี้ในช่วงปีนี้ช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยซ้ำ
ใช่ครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะตรวจให้ว่ากระทบกับทิศเดือนด้วยหรือเปล่า
อือฮึ ครับ
ในช่วงที่ทั้งรื้อศาล
อ่า
และช่วงที่ทั้งตั้งศาลเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาเรียกพอทิศมันกระทบปุ๊บ
อ่าฮะ
มันจะส่งผลให้แก่ตัวของผู้หญิงก่อนเลย
ตอนที่วันที่เราถอนศาล กับตอนที่เราตั้งศาลมีการดู
เลิก
ฤกษ์ไหมครับ
คนที่เขาตั้งเขาดูมาให้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราพูดถึงวันนะ
อ่ะ
ส่วนการถอนล่ะ
ถอนไม่
ทั้งหมด7 ศาลเนี่ย
ก็มา รายการมาแล้วก็ทำให้เลย
นั่นคือใช้ เลิกสะดวก อันนี้แล้วแต่ความเชื่อผมบอกก่อนนะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อ
ครับ เลิกดียามดีอย่างที่บอกสุนัขตังสุมังคลัง
ครับ
ก็คือเลิกใดที่เป็นเลิกดียามดีก็คือสิ่งที่ดีแต่อันเนี้ยการถอนมันไม่ใช่เลิกดี
ครับ ครับ
คือเหมือนผมจะไปรื้อบ้านคนสักคนหนึ่งอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีไหม
อืม อืม
มันไม่ดีเพราะฉะนั้นการที่ผมจะไปรื้อบ้านเขาผมก็ต้องดูเลิก
อืม
เพื่อที่จะไปขอเขาแต่ถ้าผมไปปลูกบ้านให้ใหม่สิไม่ต้องดูก็ได้เพราะผมทำสิ่งที่ดีแต่อันเนี้ยผมกำลังไปไล่บ้านเขา
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือโดยมุมมองโดยตรรกะในวิชา
ครับ
ที่ตั้งศาลถอนศาลเลยใช่
อืม อ่ะอันนี้ก็คืออันนี้ในมุมหนึ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องดูวันที่ถอนจริงๆว่าคือวันไหน อันนี้ไม่ได้พยายามบอกว่าอีกรายการหนึ่งที่มา
อันนั้นอาจจะแบบพอดี
มาบัฟมาอะไรไม่ใช่
แล้วไปทำอะไรนะเพราะว่าจริงๆแล้วรายการที่พี่แอนบอกว่ามาเนี่ยก็เป็นรายการที่ดีเอางี้ดีกว่าแล้วผมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
กับเขาเนี่ยก็สนิทกันเดี๋ยวไปดูเลิกจริงๆว่ามันเกิดจากอะไรหรืออาจจะไม่เกี่ยวกับการถอนศาลด้วยซ้ำผมถามคนมีเซนส์ก่อนคุณเห็นอะไร
ไม่เห็น
ไม่มีพลังงาน จริงเหรอเนี่ยหุ่นนี่ใหญ่โตมากนะ
ก็เห็นเป็นตุ๊กตา
มีการไหว้มีการทำทุกอย่าง
ไม่รู้เห็นแต่ตุ๊กตา
เพราะอะไรเขาไม่อยู่อาจารย์เต้
เพราะว่ายันที่เขาเขียนลงอ่ะ เขาเขียนยันลง
อ๋อเพิ่งเห็นมันมียันด้วย
ทำไมอ่ะอันนี้คืออะไร
คือในการเขียนในอย่างที่บอกเสมอครับว่า ในการเขียนหรือการกำหนดน่ะมันจะต้องมีบทของตัวยัน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบเหมือนเราเชิญมาแล้วเราก็กำหนดว่าอ่ะมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่กูล็อกประตูบ้านอ่ะ
อ่าคือเข้าไม่ได้
ฮะ มีการล็อกประตูบ้านกันด้วยเหรอ
คือคนทำไม่รู้ไงเราล็อกประตูบ้านไปไงขั้นตอนถูกแต่ไม่ลง
อ่า อ่า อ่าฮะขั้นตอนถูกการตั้ง
นู่นนี่นั่นถูกแต่ไม่ลง
ถูก แต่ไม่ลงก็
เพราะไปทำบางอย่างที่มัน ไม่ครบถ้วน